ดูอาหาร เทศกาลกินไข่นะคะทุกคนอาหารฝรั่ง เทศอาหาร เบิ่งไข่ในไข่เขาเจ้าเฮ็ด น่ากินมาก
Fastnar inte på, tele- på bilden.
บะ
Den fastnar inte på bilden.
ไม่หรอ ชมวิวนะคะทุกคน บ้านแม่ยากำลังอัน ตั้งโต๊ะเตรียมโต๊ะกินอาหารเทศกาลกินไข่ อีสเตอร์บ่เขาเรียกนะ มาข้างนอกมี snow เต็มเลยหิมะ หิมะยังเต็มเลย นี่อยู่แบบว่าหน้าบ้านที่แบบว่าระเบียงบ้านนะคะทุกคน เฮ็ดระเบียงบ้านออกมา จัดโต๊ะไว้กินอาหารกัน พี่ๆน้องๆ สวยไหมวิวข้างนอกสวยๆ